ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอบรมเชิงปฏิบัติการ การขยายผลการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ พื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 ณ โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดนครสวรรค์
เมื่อโลกก้าวสู่ยุคปัญญาประดิษฐ์ ห้องเรียนไทยจึงต้องปรับเปลี่ยน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ทั้ง 3 เขต จึงจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การขยายผล การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ พื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 ให้กับครูและผู้บริหารจากทุกอำเภอในจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อจุดประกายแนวคิด และพัฒนาทักษะครูให้พร้อมก้าวสู่โลกอนาคต
เราอยู่ในยุคที่คุณครูไม่เก่งเฉพาะวิชาการเท่านั้นนะครับ แต่คุณครูต้องเก่งวิธีการต่างๆ เก่งที่จะสามารถนำเทคโนโลยีหรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเนี่ยเอามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้เด็กนักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ การจัดการอบรมในครั้งนี้ในวันนี้นะครับ เรามุ่งหวังที่จะให้คุณครูไม่ใช่แค่รู้หรือว่าเข้าใจ แต่เรามุ่งหวังที่จะให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมทุกคนนั้น สามารถนำ AI ไปใช้ประยุกต์ในการจัดการเรียนการสอน หรือไปใช้ในการทำงาน เพื่อประสิทธิภาพของการทำงานที่ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะในฐานะศึกษานิเทศนะคะผู้รับผิดชอบโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพนะคะในวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์นะคะได้รับคัดเลือกจาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะความคาดหวังนะคะในการพัฒนานั้นเราได้ใช้วิทยากรจากศึกษานิเทศทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์นะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1-3 นะคะมาเป็นแกนนำหลักสำคัญนะคะเราดำเนินโครงการเนี่ยโดยการที่เรียกนะคะวิทยากรประชุมแล้วก็สรุปภาพรวมของการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็ดำเนินการขับเคลื่อนตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดนะคะ
ค่ะในการอบรมครั้งนี้นะคะ ถือว่า เป็นประโยชน์แล้วก็ได้รับความรู้มากเลยค่ะ ในฐานะครูผู้สอนนะคะทำให้ได้รับ ความรู้เกี่ยวกับการใช้ AI แพลตฟอร์มต่างๆ เพิ่มมากขึ้น
ได้ฝึกการใช้ AI ค่ะในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ การสร้างภาพ ประกอบเพื่อนำไปใช้ในการสอนค่ะ แล้วก็ มี การสร้างเกมค่ะจาก AI ต่างๆค่ะ
เพื่อไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน
ออกแบบการจัดการเรียนรู้ค่ะ ให้เด็กๆได้เรียนสำหรับป .1 หรือป .2 ค่ะ
สามารถนำไปปรับใช้ในการ ผลิตสื่อนวัตกรรมเกมการศึกษา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กค่ะ
เพื่อที่จะสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้มีความตื่นเต้นและท้าทายมากขึ้นค่ะ
ครับหลังจากการอบรม เราสามารถนำ AI ไปให้กับคุณครูใช้ในการจัดการเรียนการสอนเริ่มตั้งแต่การวิเคราะห์นักเรียน
เพื่อแก้ปัญหานักเรียนเป็นรายบุคคล ในเรื่องที่นักเรียน ไม่เข้าใจหรือนักเรียนประสบปัญหา
การอบรมในครั้งนี้เนี่ย วิทยากรให้ความรู้ได้ดีมาก แล้วก็เห็นแนวทางในการพัฒนา
ช่วยวิเคราะห์แล้วก็แนะนำ
จากที่รู้อยู่แล้วก็อันไหนที่ไม่รู้เราก็ถามวิทยากร แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมครับ เอาไปปรับใช้กับ การเรียนการสอนในโรงเรียนครับ
ครูไม่ใช่เพียงผู้สอน แต่คือผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต เมื่อครูมีเครื่องมือที่เหมาะสม มีแรงบันดาลใจ และมีเครือข่ายของผู้ร่วมพัฒนา อนาคตของห้องเรียนไทยก็พร้อมจะก้าวไกลไปกับโลกที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน เพราะครูไทยคือพลังสำคัญของการออกแบบอนาคต การเรียนรู้ไม่เคยสิ้นสุด และไม่เคยเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นจากครู โครงการอบรม AI เพื่อการเรียนรู้ จุดเริ่มต้นของห้องเรียนแห่งอนาคต
AI for Education. Yay!